ครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทัสไทยบ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับผม กดติดตามเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับผมให้กดไปที่รูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม
นี่แหละครับ หากินเป็นตะหน่อยบ่ต้องยากผู้ใด ไปใส่กับบ่ตายนะครับ นะ
กูยืนไหนได้เลยครับกูข้างแล่นี้ คุณแม่แลน
<laughs> ให้มันแตกอ่ะ ครับ ตึกแฮอยู่ครับอยู่บ้านดอนหอนะครับ ตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับตอนนี้ก็เวลา 10:30 นะครับ 10 โมงเช้านะครับก็ให้ลงแหนะครับ ลงแหตึกปลาได้นะครับ บัตร100 บาทนะครับ
มันเข้ากล้องแค่ไหนแม่นว่าตัวโดดบ้างหัน
บัตร100ผู้ใดซื้อบัตรแล้วก็สิได้หมวกผู้ละนะครับ หมวกใส่นะครับ อากาศพอดีครับบ่ฮ้อน แก๊งวัยรุ่นนะครับแก๊งวัยรุ่น ตึกปลา เด็กตัวครับ <laughs> บ่ นี่ครับนี่แหละเขาว่าหากินแตะหน่อยครับเมืองอรด หากินแตะหน่อย มาเล่นน้ำมาตึกปลานี่ โอ้ มันได้หลายตัวเด้อ กลับบ้าน ตึกเฮียก็เป็น
แค่หน่อยอ้ายมึงหวาน
<laughs>
พี่กูได้กี่ตัวในหลังมึง เมื่อนี่กูมูบอก
เอาวานนี่เบิ่งนี่นี่ วาน
ว่าเนี้ยว่าแตก ว่าเนี้ยว่าแตก
โอ้เด็ดเด็ดเด็ดใส่กางเกงขายาววานเฮียพร้อม นี่ มันวิธีการสาวเฮียนะครับ ของเด็กหน่อย นี่แหละครับ หากินเป็นตะหน่อยบ่ต้องยากผู้ใด ไปใส่กับบ่ตายนะครับ นะ
กูยืนไหนได้เลยครับกูข้างแล่นี้
<laughs> มันแตกอ่ะ <laughs>
จะไปบ้านเพลงเอาบัวแม่ล่ะ
นี่ก็ให้กำลังใจร้านมาเนี่ย <laughs>
โอ้ยนางเฝ้าลูกเรียนน้ำ
มึงดีๆด้วยฮานลงไปเลย
แต่จังว่าได้มานั่งเฝ้าแดดกันได้นั่งอยู่นี่
<laughs>
คอน
ขออนุญาตได้ครับ โอ้หากุ้ง ได้ป่ะยาย โอ้ย หากุ้งป่ะนี่
หากุ้ง จังว่าถามมาคนดัง
ฮะ
สอนแม่งเตา
อ๋อสองแมงเต่า
จ้าสอนแม่งเตา
หน่อยยายเรา
ได้อยู่ของท่านได้หลาย
เขียดก็ได้งูก็ได้ เมื่อไรจักปีแล้วเนี่ย14 ปี โอ้ตึงแฮไปแล้ว14 ปี โรงเรียนหัวโทนห้อนบ่ โอ้โรงเรียนหัวโทนนะครับ โรงเรียนหัวโทนวิทยานะครับ อำเภอได้ไหมยาย
เจตนานี่
โอ้ยังน่ะ
เจตนา
เจตนา เอาบ่ได้เอากุ้งบ่
บ่มีกุ้ง
บ่มีกุ้ง ได้หลายไปยายได้หลายไป
บ่เขาก็ชอบนี่
ยายมาตาบ้านไหนนี่
มันขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กเฮา
เออนี่
โอ้ยายซื้อหยังเนี่ย นี่ยายซื้อหยัง
นี่เจตนาตัวนี้
ใส่
ไม่ไงบัว
ยายบัว
ไม่ไงบัวทอง
ใส่เจตนาเอามาเบิ่งหน่อยนะโอ้ โอ้เดี๋ยว โอ้นี่บ่ เจตนาน้อย
อยากมาเบิ่งน้ำคนตะกี้น้องเด่นที่เด่นที่
เจ้โอ้ หากินเก่งเนาะจักปีแล้วยาย
80
80โอ้ คุณยายอายุ80 ปี
ไม่เต้า
เอามีเอาแม่ตาตอกเอา
เอาไม่เต้าหรอกไม่เต้า
เจ้ไปปนพร้อม
มาก็แม่เป็น
เพิ่นได้เก็บ
มาหลังนี่
ฮะ
ตัวได้80 ปานนี้
ไอ้
นุ่มอยู่พุ่น
เพิ่นเก็บคานี่บ่
บ่ฮู้
บ่ได้เก็บบ่
บ่ฮู้จัก
อ๋อเพิ่นอ๋อ
มาเขาบอกคม
เจ้ นึกว่าเขาเก็บคาลง
บ่จัก
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่เก็บดอกเนาะ โอ้ยมันคัก80 ปีพอนี่แม่ ว่าไหนแม่มีแม่พอดีผมทำงานแม่ก็ได้บ่ได้
โอ้ยไม่ไหลไปแย่ไปบ้านโน้นมองก็เจอกัน
แม่เนาะ โอ้ โอ้ยแม่นอยู่แม่นอยู่ โอ้คนงามเนาะ คนงามก็อยากไล่คนงามเนาะ
พ่อกันดีแท้สันเนาะ
<laughs> เขาไปเบิ่งเด้อ บ่มีอีหลีบ่มี สิกลับแล้วบ่ครับนี่จังได๋
ว่าท่านไหนลงหอน
โอ้หัวก็มา
ปลาเอาปลามันงอก
โอ้ปลามันง่อมแล้วก็ง่อมดอกเพิ่นนี่ เพิ่นยองโดนแล้ว
ไปมาไปโทษพี่มึง
นี่เพิ่นกำลังสิลงนะครับเนาะ มาหากุ้งคือบ่เห็นมีกุ้ง มีแต่อันเขียดไหม
กุ้งปลาใหญ่มันกินเบิดมากไปใส่
มา
โอ้ไล่ลูกหอยเนี่ย
ให้ล่ะ โอ้ย
ได้กินมันกูว่าโม่โหนั่นได้เมียตัว
ในซ่องโตกินนี้แล้วละติ นี่นะครับย่างกินข้าน้องเลย ไม่ได้ถอนเด้แล้ววะ
โอ้ยอันนี้แล้วก็แน่งามเลย มันสั่นมันถึงหัวสุกไฟคนนี้ไล่สุกได้สั่นขนาด
เนี่ย เอาย่าง
นี่ผู้นี้ต้องซื้อ
เผาปลา เผาปลาข้าน้องเลยอ๋อ
ได้สีที่มาเสียบแม่ใหม่ก็อ่อนเสียบเท่าไหร่เนาะนี่เนี่ยมาห้อยไว้เอาปลาคอใหญ่ไม่มา
ปลาอยู่บ้านไหนหน่อยมาจากบ้านไหนครับ
อยู่ บ้านหนองบัวร่องเขานี่
บ้านน้องบัวน้อย
หนองบัวร่อง
น้องบัวร่อง อ๋อน้องบัวซอย บัตรละ100เนี่ยเนาะ บัตรละ100พี่ไก่ได้หลายบ่น้องนี่
ของก็มา
น้องก็มา อ๋อ
ไปหนองท่านบัตร400
หลายบ่ครับป้า
ฟังถึงแค่เพิ่นว่าหลายแต่ว่ามัน คนหลายโพด
โอ้คนหลายโพดบัตร400อันนี้บัตรละ100ก็จะโอเคอยู่เนาะ
มาเล่นมวน
อันนี้มาตาบ้านไหนครับนี่
สุวรรณครับ
โอ้อยู่สุวรรณภูมิ ในเมืองเขาเล่นมาครับ โอ้ มือเขาลงบัตร800โยน หลังเทศบาลในลงบ่
ใช่ก่อน
ที่ว่าเขาลงบัตรละ800ไหม
อยู่ไส
ที่ว่าโยนน้องสักครู่นะหลังเทศบาลไหม
โอ้มันเขาเจ้าบ่ปล่อยปลาเว้ยบ่
เขาลงไปแล้วดิ
ไกลว่าไกลเขาว่ามันบ่มีปลาบ่ลง
นี่มาจากสุวรรณภูมิครับ นี่บรรยากาศนะครับท่านผู้ชม มีฟังทางผลคนหลายครับ งุมครับงุม ไต่บัว
ใช่ล่ะคือมีตัวล่ะ
<laughs>
คือจะเพิ่นเบิ่งนี่ว่าจะบ่ปักมานี่แหม
เดี๋ยวเขาก็ไล่มาจากกลางเนาะ น้องไงอยู่ครับ น้องนี่ ก็น้ำไหล นั่นตาบ้านไหนครับนี่
อยู่นี่ละครับ
บ่บ้านน้องเขาเนี่ยบ่
แม่น
โอ้ ปีนี้คือน้ำไหลเถอะ
จังหวะ
คนไหลครับคนไหล โอ้ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ตาเรา นี่มีซอนกุ้งนะครับ มันเอาหมอมาใส่ผม กันเต็นออก มันจะมีบ่ได้ย่าย
ปลาแล้วอ่ะ
<laughs> ยังมาท่านได้ยินเสียงเฮครับ โอ้ บัว
เดือดเลยเนาะ
<laughs> รอปลาคอไงครับ อันนี้นั่งให้กำลังใจกันวะเนี่ย <laughs> นั่งให้กำลังใจ เอาเสื้อแดงไม่ลงน้ำเหรอ
จักหน่อยเขาจังสิลงมันง้อมก่อนสิง้อมบ่ปีกายนี่หลายคักหลายดี
ครับ มันงอมมันลาก่อนเนาะ รอดูปลาครับรอดูปลา ยังไม่ทันได้ปลาคอจักตัว
ย่านเด้อเดี๋ยวนี้ สองตัวเลยตัวนึงน้อยๆตัวใหญ่แล้วดิ้น
แต่คือบ่ ไม่
ออกไปแล้วเราคือ
โอ้
คิดจะลงพอไปบ่
ต้องถอดหลวงพ่อออกตัวจังสิได้ มีของขลังบ่ได้แล้วป่า แต่เบิ่งได้ปลาคอแท้ถอดออกแล้วนี่ ม่วนเพิ่นขึ้นตัว ถ้าเพิ่นเล่นน้ำเพิ่นบ่มัก
ไผว่าน่ะ หมู่นี่เขาไปลักจับยาบ้าเด้อ
เออ
ตำรวจอ้นผู้ร้ายนี่มันจัง ดาดซื่อ
ถอดหลวงพ่อเราสิได้ดอกป่า
ตอนลงพอแล้วงุ่มเหนียวแกกูเสียดายตัวใหญ่ดีเลย ใช่ใหญ่
หลุด
ออกก็ดีนะ
โอ้
ข้างอะไรนี้
จะได้กุ้งออกได้
โอ้ งูไหม ปลาบ่ได้ได้งูเทียน
จักผมก็ได้ ลองหา
ได้งูนะครับได้งู โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
เอากวางซื้อมา
โอ้ยคือดอก ออกก็ดีแล้วอยู่หากบัวอยู่โต้ก็ดี ตัวน้อย
บ่มานติ พอมวนนะครับพอมวน มันต้องแว่งเข้า ยังกระเหย้าดอก เดี๋ยวไล่ไป <laughs> มวนเลย
มีหลายคน ให้น้ำ ว่านไปมันแล้วมันมาหอดพื้น
โอ้มันบ่หอดพื้น กะติค่าหากบัวเนี่ยค่าอันนี้เนี่ย บัวหลายอยู่เลยนี่ มันน่าสิลือให้ได้เนาะ โอ้
เห็นบ่อุดมสมบูรณ์
เอาไปขายเอาไปปล่อยนี่ ไปปล่อยทำบุญเนาะ โอ้อ้อมเพิ่นได้ว่าหันนั่นบ่แม่นบ่แม่นบ่
แม่นบ่
เออน่ะผมเห็นเพิ่นเอาขึ้นอยู่หัน
มีบ่3ตัวเลย
ไปเราก็ไม่เห็นน้ำเจ้า
เบิ่งเลขน่ะ ไม่บอกผมแน่ตัวใด
ไปบ่เห็นนี่เลย
อ้วนขนาดเลย เดี๋ยวไปปล่อยนะพุ่น ลึกๆพุ่น
ปล่อยเนี่ยปู
ไปปล่อยทำบุญเตา ได้ป่ะครับ
ได้ปลาขาวตัวเดียว
โอ้ เงียบๆเนาะ
ปลามันขึ้นมันหก
มันบัวไหลมั้งผมว่า บัวไหลติ
แม่นครับ
นี่สิเฮ้จัก เพียเนี่ยเนาะปลาคอใหญ่อยู่ไหม
ได้เยอะตัวนึงปลาโลกว่า บัวไหล
บัวไหลครับมาเบิ่งบัว บัวเยอะมากบัวเยอะมาก บัวอะไรบัวอะไร มันบ่ตา มันบ่ครับ
บ่ครับ
ตามาตาบ้านไหนนี่
ไหนก็
มาตาบ้านไหนครับ
อยู่กับบ้านนี่แหละครับ
โอ้บ้านหัวต้นเฮานี่บ่
ครับ
โอ้
ครับ
ปีไก่ก็สิไหลดอกเนาะ
ครับปีไก่ได้หลายอยู่ เป็นหาโลกบ่ล่ะปีนี้ของบ่คือ
ปลาหาโลปานนั้นนะ
ฝนบ่ดีปีนี้
<laughs> เนี่ยพาชมบรรยากาศนะครับโดยรอบหนอง มันนี่ย่างเป็นกิโลแล้วครับมันนี่อ้อมหนอง โอ้เพิ่นได้แตะบัวกับบานบ่นี่ บัวไหล นี่เพิ่นงุ่มซอยกันครับ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
น้ำเห็นเพื่อผมเนี่ยเด้อ
มันยังล่ะ
เป็นตะไดปลาคอใหญ่เมียเฮียนบ่นี่
แต่ปลาขาวน้อย
ปลาขาวหน่อย อันนี้อยู่บ้านไหนครับ
อยู่ร้อยเอ็ดจ้า
ฮะ
ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ด
บ้านโนนสวรรค์
โนนสวรรค์อัน
รอบเมือง
โอ้ร้อยเอ็ดโนนสวรรค์
แต่ผมอยู่นี่แหละหัวต้นมิตรภาพ
หัวต้นน้องนี่ บรรยากาศ เพิ่นมีร้านค้าขายพร้อมนะครับเนาะ ตึกแหก็มี ค้าแม่ค้ามาขายของพร้อม นี่ของขายของกินเยอะแยะ นะครับ เบิ่งนะ เอาขึ้นมาให้เบิ่งนี่ครับ ผู้ใดหลายเด้นี่ อ๋อ นี่ ปลาอีหยังแน่นี่ โอ้เฮียมานตัวนี้ ผมยางมาหลายเจ้าหรอกยังท่านมีผู้ใดได้ตัว <laughs> มาตาบ้านไหนครับนี่ครับ
บ้านน้องบัวครับ
น้องบัวสาวสวยหรือน้องบัวหน่อย สาวสวยเฮ้า
เขาได้อยู่ในน้ำพูน พวกเขามีแพร่มีหยัง เขาขี้แพร่ขี้หยังไง
ครับ โอ้เลยได้อะไรอยู่
ปลาไทยอันนี้เพิ่นบอก มันลงหนองบ่
ครับผม
ผู้ลางานมาน่ะเป็นจังไดเนาะนั่นน่ะคือเงียบแท้เนาะ
เอามาลงหนองกันเพิ่นบ่ครับนี่
ลงอยู่ครับลงอยู่ครับปลาได้หลายแล้วครับ
แม่นบ่โอ้เพิ่นได้หอมงามเนาะนี่เนาะ
ครับ ปลามันได้หลายแล้วครับ
โอ้
พุ่นน่ะเห็นเพิ่นหอบขึ้นบ่พุ่น
ครับเพิ่นหอบขึ้นครับ
อ่า
ครับ
เพิ่นหอบขึ้นบ่นี่น่ะมันธรรมดาเด้นั่นน่ะ
ครับ
ครับ
คุณพ่อสุนิตบ้านน้องบัวนะครับผมน้องบัวน้อย นะเรา โอ้ได้อีกแล้ว ปลาขาวหน่อย <laughs> ตานี่คือเป็นยกเบิ้งได้นี่ ยกไป ยกหยีเบิ้งแน่มันมีบ่ หนุ่มเหลิมบ้านน้ำเที่ยง บ่ได้จักตัวนะใส่หัว ครับผม มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้ทัสไทยบ้านนำได้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ